จากข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตแอป MyMo เป็นข่าวที่ทุกคนรอคอยหรือรออัปเดตข่าวนะคะ ล่าสุดในเวลา 12:17 น.ที่แอดกำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ แอป MyMo ยังเข้าใช้งานยังไม่ได้นะคะ หลังจากที่แอป MyMo ของธนาคารออมสินปรับปรุงไปเมื่อวานนี้จนข้ามวันมาถึงวันนี้ ณ เวลานี้ 19 พฤษภาคมนะคะ ยังเข้าใช้งานกันยังไม่ได้นะคะ และจากข้อมูลล่าสุดที่แอดไปติดตามมาจากหน้าเพจ MyMo by GSB ก็ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติม มีอัปเดตขยายระยะเวลาปรับปรุงแอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่เมื่อคืน 18 พฤษภาคมถึง 20 นาฬิกาของคืนวันที่ 18 นะคะ และณวันนี้เวลานี้ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ และอีกเพจหนึ่งเป็นเพจ GSB Society ของออมสินนะคะ ก็ยังไม่มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ รวมไปถึงพันทิปแอดก็เข้าไปดูข้อมูลหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลณเวลานี้นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะในเพจ GSB Society ได้โพสต์ล่าสุดว่า MyMo ขยายเวลาปรับปรุงระบบในวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 ไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกา ธนาคารกำลังเร่งแก้ไขเพื่อให้ระบบกลับมาใช้งานได้ตามปกติโดยเร็ว ขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้นะคะ หากมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ 1143 Call Center นะคะ อัปเดตล่าสุด 19 พฤษภาคม 2564 12:20 น.นะคะ และถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตเพิ่มเติมนะคะ แอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบต่อไปนะคะ